ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest ทู นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับอ่าวันนี้จะมาแจกโค้ดนะครับ แล้ววิธีการใส่อย่างละเอียดเลยครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆกดตรงขวากลางก่อนเลยครับ เพื่อนๆกดคำว่าการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดก๊อปเลยเห็นป่ะหมีจะอยู่ที่ Lake Inland เอส สิบสี่ เพื่อนๆจำเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ แล้วก็กดคัดลอกเห็นป่ะ มันจะมีคำว่า role ไอ ดี กดคัดลอกเลยครับ อ่ะ เสร็จแล้วเข้าลิงก์เลยครับ ใต้ล่างเดี๋ยวหมีจะลงลิงก์ไว้นะครับ อ่ะหลังจากที่เพื่อนๆเข้าแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับอันดับแรกก็คือให้เราใส่เอ่อ role ไอ ดี code ที่ของตัวเราก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก server global global server นะครับ แล้วเราก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์เรา จริงๆ ตอนแรกหมีจะเล่นเซฟสี่กับเซฟห้านะ แต่ปรากฏมันเข้าไม่ได้ ก็เลยคิดไม่หรอกวันหมีไม่ได้เล่นวันแรกด้วยแหละ อ่ะเสร็จแล้ว enter your code นะครับ ให้ใส่คำว่า ที หนึ่ง ห้า ศูนย์ คิว คิว พี แปด นะครับ เดี๋ยวหมีจะใส่ให้ดูนะครับ ซึ่งของรางวัลสุดยอดเลย โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปลุ้นเองนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆตกใจแน่เนี่ยนี่หมีก็ไม่เข้าใจว่าจะแจกทั้งทีทำไมเขาไม่เอาแบบอลังการฉูดฉาดไปเลยว่าแบบตั๋วสิบอันอะไรอย่างเงี้ยนะหมีว่าแปลกๆนะเปลี่ยนแปลกๆแล้วทีมงานหมีก็พูดมากไม่ได้ อ่าเนี่ยครับ แล้วเราก็กดเลยเห็นไหมเขาก็จะบอกว่าของรางวัลโดนส่งมาแล้ว เราก็กดเข้าไปดูเลยครับ นี่ของรางวัลมาแล้ว โอ้โหยูฮูได้ทารากราสนะครับ เอาไปส่ง เอ็น พี ซี นะครับเพื่อนๆ โอ้โห แล้วก็จะมีเหรียญชุบชีวิต รีเวิร์นคอยนะครับห้านะ อย่างน้อยเข้าไปลงดันนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะ เดี๋ยวทีมงานกลัว เดี๋ยวเราไม่มีของไปบริจาค เอ็น พี ซี ก็เลยให้มาสองอันเลยนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ จะมีในส่วนโปรจัดหนักต้อนรับนักผจญภัยทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดสมมติรับไอเทมในเกมเพิ่มเมื่อเติมเงินด้วย Razer Gold Pin นะครับ ก็แค่ว่าเพื่อนๆเติมเงินเนี่ยผ่าน Razer Gold นะครับ ก็จะมีของรางวัล เออ แต่ว่าเติมได้ของรางวัลแค่โค้ดหนึ่งต่อหนึ่ง ไอ ดี เองนะครับ ของรางวัลแรกก็คือเงิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็ตั๋วชุบชีวิต ห้า นะครับ แล้วก็ Pandora Heart อันนี้เอาไว้เปิดหาปีกนะครับ ปีกทองเนาะ Pen Summon ก็ไว้เปิดหาตัว S นะครับ แล้วก็ของส่ง เอ็น พี ซี ทาราการ์ดสิบ แล้วก็ทาโร่สิบ นะครับโหใส่เดี๋ยวทีมงานกลัวนึกว่าเราจีบ เอ็น พี ซี ไม่ติดนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Dragonnest ทู Evolution อย่างมีความสุขนะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับ ฝากโปรโมทนิดนึงเนาะ